นายกรัฐมนตรีฮุนเซนแห่งกัมพูชาตอบกลับนักวิจารณ์ที่ได้มีการพูดถึงฐานทัพเรือเรียมในเมืองสีหนุวิลว่า มันไม่ใช่ฐานทัพเรือจีนแต่มันเป็นฐานทัพต่างประเทศสำหรับกองกำลังจีน โดยคำพูดของนายฮุนเซนดังกล่าวนะครับถูกรายงานโดยเว็บไซต์ Radio Free Asia เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2023 ที่ผ่านมา โดยนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาได้มีการกล่าวหาชาวต่างชาติว่ารณรงค์และมีการใส่ร้ายประเทศของเขา ซึ่งคำพูดดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางคำกล่าวหาว่า กัมพูชาขยายฐานทัพเรือสำคัญทางตอนใต้ได้รับทุนสนับสนุนจากจีนแต่ว่าแท้จริงแล้วเป็นการสร้างฐานทัพต่างประเทศสำหรับกองกำลังจีน ซึ่งที่ผ่านมานะครับทาง The Wall Street Journal ได้มีการรายงานเมื่อปี 2019 ว่า ทางพนมเปญและปักกิ่งได้มีการลงนามในข้อตกลงเพื่ออนุญาตให้กองทัพจีนใช้ฐานทัพเรือเรียมซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของอ่าวไทยและใกล้กับบริเวณทะเลจีนใต้ โดยความเคลื่อนไหวดังกล่าวนะครับละเมิดรัฐธรรมนูญกัมพูชาซึ่งได้มีการห้ามการสร้างฐานทัพต่างชาติในประเทศ ทั้งนี้นายฮุนเซนได้กล่าวในพิธีสำเร็จการศึกษาที่มหาวิทยาลัยบิลไบรท์ในกรุงพนมเปญเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่า สำหรับรายงานดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์ใส่ร้ายกัมพูชาโดยชาวต่างชาติและนักการเมือง นายฮุนเซนยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า ถ้าคุณไม่ต้องการทำให้เราเสียหายมันผิดไหมที่เราจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับท่าเรือทางทหารของเรา มันเป็นดินแดนของกัมพูชาและกัมพูชามีสิทธิ์ที่จะขยายขีดความสามารถทางเรือของกัมพูชาและกัมพูชาต้องการเสริมกำลังอีกอย่างมาก นายฮุนเซนยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า เราต้องการสร้างฐานทัพเรือที่สมบูรณ์และได้ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าสิ่งนี้ไม่เป็นภัยกับใคร ทางเว็บไซต์ RFA ยังได้รายงานต่อไปนะครับว่า ผู้ที่วิจารณ์แผนการที่ถูกกล่าวหาของทางการจีนสำหรับท่าเรือเรียมชี้ไปที่มาตรา 53 ของรัฐธรรมนูญกัมพูชาซึ่งได้มีการระบุว่า ประเทศต้องไม่อนุญาตให้มีฐานทัพทหารต่างชาติในดินแดนของตนและต้องคงไว้ซึ่งนโยบายความเป็นกลางอย่างถาวร ทั้งนี้เจ้าหน้าที่อเมริกันได้มีการเรียกร้องหลายครั้งให้กัมพูชาแสดงความโปร่งใสเกี่ยวกับแผนการที่แท้จริงของท่าเรือเรียมนี้ โดยทางสำนักข่าว RFA ยังได้มีการรายงานถึงการเปรียบเทียบภาพถ่ายดาวเทียมของฐานทัพเรือเรียมของกัมพูชานะครับ ซึ่งภาพถ่ายดังกล่าวได้แสดงให้เห็นถึงความคืบหน้าในการก่อสร้างซึ่งอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ 1 กรกฎาคม 2022 ถึงวันที่ 8 มีนาคม 2023 ซึ่งภาพถ่ายดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงพื้นที่บริเวณฐานทัพเรือเรียมซึ่งได้มีการก่อสร้างอาคารใหม่และท่าเรือใหม่ 2 แห่ง รวมถึงมีการเคลียร์พื้นที่ขนาดใหญ่และการถมที่ดินลงไปในทะเล ทั้งนี้โดยรายงานเบื้องต้นจาก The Wall Street Journal และรวมถึงรายงานอีกเป็นจำนวนมากที่อ้างอิงจากคำพูดของเจ้าหน้าที่สหรัฐ ที่เชื่อว่าฐานทัพดังกล่าวนี้มีไว้สำหรับกองทัพเรือของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน และนอกจากนี้ The Washington Post ยังได้มีการพูดถึงภาพถ่ายดาวเทียมของการก่อสร้างดังกล่าว ซึ่งระบุว่ามีการพัฒนาไปเป็นอย่างมากและใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว โดยในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานายฮุนเซนยังได้มีการกล่าวย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เขาชื่นชมความช่วยเหลือของจีนในการขยายฐานทัพนี้ แม้ว่ากัมพูชาจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง และนอกจากนี้ยังได้กล่าวเสริมอีกด้วยว่า เขาไม่สนใจชาวต่างชาติที่ได้พูดถึงภาพถ่ายดาวเทียมเกี่ยวกับการพัฒนาของท่าเรือเรียมนี้ และนอกจากนี้นะครับนายฮุนเซนยังได้กล่าวย้ำอีกว่า การวิพากษ์วิจารณ์จากชาวต่างชาติเกี่ยวกับการขยายท่าเรือนี้เป็นเรื่องปกติตราบใดที่ผู้วิจารณ์ยอมรับคำอธิบายที่เขาให้ไว้ โดยนายฮุนเซนได้กล่าวว่า กัมพูชายอมรับคำวิจารณ์นั้น แต่เมื่อเราได้อธิบายให้พวกเขาฟังว่า การพัฒนาทางทหารของเราเป็นสิ่งสำคัญ และมันมีขึ้นเพื่อป้องกันอาชญากรรมและปกป้องอธิปไตยของกัมพูชา พวกเขาเหล่านั้นก็ปฏิเสธที่จะยอมรับมัน สำหรับนายฮุนเซนนะครับ ตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของทั้งสหรัฐและสื่อต่างประเทศมาอย่างยาวนาน โดยเขาได้มีการกล่าวหาสหรัฐอเมริกาว่าเกี่ยวข้องกับสงครามกลางเมืองในกัมพูชาในปี 1970 ทางด้านเอม โสวรรณารา ซึ่งเป็นนักวิจารณ์การเมืองอิสระของกัมพูชารายหนึ่งได้กล่าวกับ Radio Free Asia ว่า เขาเชื่อว่านายฮุนเซนกำลังเพาะบ่มฐานทัพเรือเรียมนี้ เนื่องจากสหรัฐอเมริกามีการวิพากษ์วิจารณ์ในการปฏิบัติต่อนายเขมโสกาผู้นำฝ่ายค้าน ซึ่งนายเขมโสกาถูกตัดสินจำคุก 27 ปีในบ้านพักด้วยข้อหากบฏ และรวมถึงข้อหาเกี่ยวกับแผนรัฐประหารที่ถูกหนุนหลังโดยสหรัฐ โดยโสวรรณราได้กล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยว่า ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและกัมพูชาจะทวีความรุนแรงขึ้น ซึ่งความขัดแย้งดังกล่าวถูกเริ่มมาเมื่อ 5 ปีก่อน เมื่อสมาชิกสภานิติบัญญัติของสหรัฐได้มีการขู่ว่าจะถอดสิทธิพิเศษทางการค้าของกัมพูชา ทั้งนี้นะครับ ตลาดสหรัฐคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า 1 ใน 3 ของสินค้าส่งออกของกัมพูชา โสวรรณรายังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยว่า กัมพูชาเป็นประเทศเล็กๆที่พึ่งพาการค้าจากตะวันตกโดยเฉพาะกับสหรัฐ ถ้าหากทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดี จะส่งผลกระทบต่อนโยบายต่างประเทศและเศรษฐกิจของกัมพูชา และมันจะทำให้ยากต่อการพัฒนาประเทศ ในขณะที่เสงสาลีซึ่งเป็นนักวิจารณ์การเมืองชาวกัมพูชาอีกคนหนึ่งได้กล่าวกับ Radio Free Asia ว่า นายฮุนเซนจำเป็นต้องหาวิธีที่ดีกว่านี้ในการเผยแพร่ข้อความของเขา การกล่าวหาว่าผู้วิพากษ์วิจารณ์มีการสมรู้ร่วมคิดกันนั้นไม่ได้ช่วยให้สถานะของเขานั้นดีขึ้นเลย และกัมพูชาจำเป็นต้องหาวิธีที่ดีในการอธิบายต่อประชาคมระหว่างประเทศว่ากัมพูชาต้องการอะไร เราจะมาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นจากคุณเดชานฤนาถที่ได้โพสต์ไว้ใน Facebook เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2566 โดยได้มีการพูดถึงสถานการณ์ในอาเซียนและรวมถึงทะเลจีนใต้นะครับ โดยในบทความได้มีการอ้างอิงแหล่งข่าวจากเวียดนาม โดยบทความดังกล่าวเลยว่าไว้ดังนี้ มีรายงานจากเวียดนามว่าฐานทัพเรือเรียมของเขมรมีการก่อสร้างและขยายแนวเขตอย่างผิดปกติและกินพื้นที่แทบจะไปติดกับฐานทัพเรือบนเกาะฟูกัวของเวียดนามที่มีพื้นที่ห่างกันแค่ 15 กิโลเมตรเท่านั้น และเห็นความผิดปกติของการเตรียมซ้อมรบใหญ่ของกองทัพเรือจีนกับกองทัพเขมร และเวียดนามเชื่อว่าหลังซ้อมรบเสร็จจีนจะยังคงกองกำลังทหารจำนวนมากทั้งหมดเอาไว้ที่ฐานทัพเรือเรียมในเขมร นั่นจึงทำให้เวียดนามไม่อาจที่จะนิ่งดูดายได้เพราะเวียดนามกับจีนคือคู่ขัดแย้งกันอย่างหนักในเขตเส้นเดินเรือของอินโดจีนและยังเป็นคู่สงครามกันมาตลอด เวียดนามออกมาเตือนเขมรว่าเขมรอาจนำภัยร้ายแรงและสงครามเข้ามาสู่กลุ่มประเทศในอาเซียนและยังมองว่าสปป.ลาวที่เคยเป็นมิตรไมตรีต่อกันมาอย่างยาวนานแต่ตอนนี้สปป.ลาวกลับยกดินแดนประเทศของตนให้กับจีนและมองว่าจีนอาจจะมาสร้างฐานทัพในลาวเพื่อใช้ตอบโต้กับเวียดนามในกรณีเกิดข้อพิพาทเส้นทางเดินทะเลขึ้นมาอีกครั้ง นั่นหมายความว่าจีนจะมีฐานทัพเรือในเขมรและมีฐานทัพกองกำลังทหารและที่ตั้งขีปนาวุธในประเทศลาวที่ล้อมเวียดนามเอาไว้ทั้งหมดหากเกิดปัญหากันขึ้นมาอีกครั้ง เวียดนามยังเชื่อว่าฐานทัพเรือเรียมของเขมรที่สร้างขึ้นมาอย่างผิดปกติในช่วงนี้มีการสร้างฐานทัพที่ยื่นออกไปสู่ทะเลน้ำลึกในอ่าวไทยที่เพียงพอที่จะให้เรือบรรทุกเครื่องบินของจีนแล่นเข้ามาได้โดยที่จีนจะไม่สนใจว่าเส้นเดินเรือในอินโดจีนจะอยู่ในเขตของประเทศใด ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงเวียดนามคงอยู่นิ่งไม่ได้และมันไม่ใช่แค่เวียดนามเท่านั้นที่จะต้องเตรียมตัวรับมือกับจีนแม้แต่ประเทศไทยเองที่เขมรเคยชี้เป้าว่าจะฮุบเอาเกาะกรูดของไทยไปเป็นของเขมรและทุกวันนี้ฮุนเซนยังออกมาพูดกับประชาชนของตนว่าเกาะกูดของไทยกับเกาะฟูกัวของเวียดนามเคยเป็นของเขมรทั้งหมดแล้ววันหนึ่งเขาจะเอามันกลับคืนมาเป็นของเขมรให้ได้ ทางบทความของคุณเดชานฤนาถยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า เมื่อมาวิเคราะห์แล้ว หลายคนอาจจะมองว่าด้วยศักยภาพของเขมรแล้วคงไม่มีปัญญา แต่ในเมื่อเร็วๆนี้ฮุนเซนได้ออกมาพูดเรื่องสถาบันการเงินและแผนการพัฒนาเศรษฐกิจของเขมร ฮุนเซนกล่าวว่าปัจจุบันเขมรไม่สนใจการพึ่งพาเงินกู้ยืมและการช่วยเหลือจากยุโรปและสหรัฐอเมริกา รวมถึงประเทศในอาเซียน ซึ่งคำพูดนี้ของฮุนเซนหลายประเทศก็มองออกว่าจีนจะมาเป็นแบ็คใหญ่ให้เขมรทั้งหมด แต่หลายชาติในอาเซียนกลับมองว่าเขมรกับลาวกำลังนำหายนะสงครามเข้ามาสู่ประเทศในอาเซียน เมื่อจีนมาสหรัฐและชาติพันธมิตรคงไม่อยู่นิ่ง ความขัดแย้งในกลุ่มประเทศอาเซียนจะเริ่มทวีคูณเพิ่มหนักขึ้น จากการลงนามร่วมกันต่อต้านการขยายอิทธิพลของจีนของกลุ่มประเทศอาเซียน แต่ลาวกับเขมร2ประเทศกลับเปิดประเทศให้จีนมาขยายอิทธิพลในอาเซียนแบบเต็มๆ สงครามอาจจะไม่ใช่แค่ในยุโรปและเอเชีย แต่อาจจะลุกลามเกิดขึ้นในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วย โดยมีเขมรกับลาวที่เป็นพาหะนำสงครามให้มันประทุขึ้นมา บทความจากคุณเดชานฤนาถได้กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า เมื่อจีนมาถึงลาวกับเขมร อิทธิพลของเวียดนามก็ต้องถอยออกไป และรอดูต่อไปว่า เวียดนามจะเดินหมากเกมอย่างใดในเรื่องนี้ต่ออิทธิพลของจีน ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ